สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับไอวี่เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ไอวี่จะมาพูดถึงบรรยากาศในวันที่ไอวี่ไปสอบภาษาเยอรมันระดับ บี หนึ่ง นะคะ วันที่สอบเนี่ยบรรยากาศวันนั้นอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากแค่ไหน เราต้องทำตัวยังไง เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างในวันสอบนะคะ ในวันที่สอบนะคะ เวลาสอบเป็นช่วงเช้านะคะ ทุกคนก็คือสอบตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป ส่วนไอวี่น่ะไปถึงที่สอบสถานที่สอบเนี่ยนะคะ ถึงประมาณแปดโมงเช้านะคะ ทุกคนแล้วก็ไปนั่งรอเพื่อนๆรอเข้าห้องสอบเนาะเราก็ไปดูว่าห้องสอบเราห้องไหน สิ่งที่เตรียมไปในวันสอบนะคะไอวี่ก็จะเตรียมน้ำดื่มไปจากบ้าน ซึ่งน้ำดื่มเนี่ยที่สถานที่สอบเขาอนุญาตให้เอาน้ำดื่มเข้าในห้องสอบได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าจะเป็นขวดที่ใสๆไม่มีฉลากไม่มีฉลากอะไรกำกับอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็มีปากกาหนึ่งด้ามเนาะที่ไอวี่เอาไป แล้วก็ของกิน อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเอาไว้กินช่วงพักเบรกอะค่ะ ก็ส่วนไอวี่ก็จะเตรียมพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเตรียมผลไม้ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะพอประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ทุกคนครูผู้คุมสอบ ก็จะมาเรียกเราเข้าห้องสอบนะคะ แล้วก็เรียกตามรายชื่อเนาะเรียกตามรายชื่อเราเข้าห้องสอบเขาก็จะดูอ่าพาสปอร์ตเราดูบัตรประชาชนบัตรวีซ่านะดูเพื่อยืนยันตัวตนนะคะว่าชื่อนามสกุลอะไร แล้วเขาก็จะพาเราไปนั่งโต๊ะสอบทีละคนทีละคนทีละคนจนเสร็จนะคะ ก็จะเริ่มแจกกระดาษคำตอบกับกระดาษคำถามนะคะ แล้วก็ให้เราตรวจดูชื่อนามสกุล ตรวจดูข้อมูลส่วนตัวของเราอะค่ะว่าถูกต้องไหมนะคะ ว่าชื่อสะกดถูกต้องหรือเปล่าวันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมเมืองที่เมืองบ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนเราถูกเขียนถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะผู้คุมสอบเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับข้อสอบนะคะ ว่าต้องเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจากอะไรก่อนใช้เวลาสอบประมาณกี่นาทีในแต่ละ part นะคะ ถ้าเรากาผิดทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือครูเขาอธิบายประมาณนี้นะคะ บรรยากาศในห้องสอบทุกคนบอกเลยว่า ตื่นเต้นมากไอวี่ตื่นเต้นมาก ก็คือมันจะดูแบบมันดูขลังนะคะทุกคนคือมันเงียบแล้วมันก็ขลังหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มทำการสอบ สอบอันแรกก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการฟังก่อนเลยนะคะ ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องของการฟัง ฟังเนี่ยฟังรอบเดียวแล้วเร็วมาก คือสติหลุดคือหลุดไปเลยเหมือนไอวี่เนี่ยคือสติหลุดคือหลุดไปเลยไอวี่ก็หลุดหลุดไปเลยเหมือนกัน ยิ่งยิ่งที่มันเป็นสนทนายาวๆที่มันจับคู่ A B C D E F อะไรของมันนั่นนะคะ R B C อ่ะตอบสมมุติว่าข้อหนึ่งตอบ R ข้อสองตอบ B ข้อสามตอบ C อะไรเงี้ยคือไอวี่สติหลุดแล้วก็มั่วไปเลย อันนี้คือบรรยากาศมันขลังมากทุกคนคือมันเงียบสงบแล้วคือไอวี่มีความรู้สึกว่าอยู่ในห้องสอบมัน มันขลัง แล้วก็แบบมีมนต์ขลังในตัวมันนะคะ แล้วก็สั่น ไอวี่ก็สั่น แล้วก็เรื่องตอนที่ฟังเนี่ยก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะสติหลุด บวกกับอากาศก็หนาวด้วยนะคะ สติก็หลุดไปด้วยกระเจิดกระเจิงทีนี้แหละไปกันใหญ่ หลังจากที่เราฟังข้อสอบเสร็จแล้ว หลังจากที่เราสอบข้อสอบฟังเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราจะไม่สามารถเปิดไปทำข้อสอบอ่านได้เลยนะคะ ต้องรอต้องรอให้ครูผู้คุมสอบเขาสั่งก่อน เราถึงจะเปิดในหน้าถัดไปได้ แล้วหลังจากนั้นพอเขาอนุญาตให้ทำข้อสอบอ่าน เราก็ค่อยทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทำต่อไปจนหมดเวลา จนหมดเวลาต่อให้เราเสร็จก่อนก็ตาม เราจะไม่สามารถเปิดไปทำข้อสอบเขียนได้ เราต้องได้รับอนุญาตจากครูผู้คุมสอบก่อน เราถึงจะไปทำข้อสอบเขียนได้นะคะทุกคน ซึ่งในข้อสอบเขาก็จะระบุไว้อยู่ว่าไม่ให้เปิดหน้าต่อไปจนกว่าจะจะได้รับอนุญาตนะคะ ในข้อสอบเขาก็เขียนไว้แบบ แล้วครูก็จะเดินเช็ค พอหมดเวลาปุ๊บครูเขาก็จะบอกว่าหมดเวลาให้เราเริ่มทำข้อสอบเขียนได้ หลังจากทำข้อสอบเขียน ข้อสอบเขียนเนี่ย มันจะมีสองอันให้เราเลือกเนาะ จดหมาย A กับจดหมาย B เนี่ยว่าเราจะเขียนอะไร เราถนัดอะไรให้เราเขียนอันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะเขียน A หรือ B เราก็เริ่มทำการเขียนค่ะ เขาจะมีกระดาษให้เราโน้ตด้วยนะคะ เขาจะมีกระดาษให้เราโน้ตอยู่แผ่นหนึ่งอยู่ในกระดาษ อยู่ในนั้นแหละ เพราะว่ากระดาษในการเขียนจดหมายเนี่ยค่ะทุกคน ครูเขาก็จะบอกอยู่ว่า ให้เขียนจดหมายไม่ให้เลยเส้น มันจะมีคือกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมไว้ เออห้ามเขียนออกนอกกรอบ ห้ามเขียนออกนอกกรอบที่เขาตีตีกรอบไว้ แล้วถ้าสมมุติว่าหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ที่เราเขียนไปแล้วเนี่ย มันหมด เราเขียนไม่พอ เราต้องการที่จะเขียนเพิ่มอีก คือหนึ่ง เอ สี่ เนี่ยไม่พอ เราสามารถพลิกเขียนต่อด้านหลังได้นะคะ แต่ว่าไม่อนุญาตให้เขียนนอก นอกเส้น ไม่อนุญาตให้เขียนเลยเส้น เขียนออกนอกกรอบอะไรเงี้ยทุกคน มันมันจะดูไม่เป็นระเบียบเนาะเขาก็จะมีการหักคะแนนตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ระวังไว้เนาะทุกคน เพื่อนไอวี่คนหนึ่งก็โดนหักจากตรงนี้ด้วย เพราะว่านางเขียนออกนอกกรอบ พอหลังจากที่หมดเวลาในการเขียน ครูก็จะเดินเก็บข้อสอบนะคะทุกคน ครูก็จะเดินเก็บกระดาษคำตอบ เก็บกระดาษคำถามอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ยังนั่งอยู่ในห้องสอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วหลังจากนั้นครูผู้คุมสอบเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอก เขาก็จะแจ้งเราว่าต้องไปสอบพูด แล้วเขาก็จะแจ้งด้วยว่าใครได้คู่กับใครนะคะ A คู่กับ B C คู่กับ D อะไรเงี้ย คือเขาก็จะแจ้งไว้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราไม่ชุแล้วเขาก็จะมีติดอยู่หน้าห้องสอบด้วยค่ะว่า ชื่อใครคู่กับใครนะคะ ก็คือเราก็สามารถเช็คจากตรงนั้นด้วย แล้วก็ครูเขาก็แจ้งอีกทีหนึ่งในห้องสอบ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องสอบวันนั้นนะคะ หลังจากที่ ครูแจ้งอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยให้เราเบรกก่อน เราก่อนสามารถไป เข้าห้องน้ำดื่มน้ำได้ทาน หาอะไรทานได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ครูก็จะครูผู้คุมสอบเนี่ยเขาก็จะไปจัดเตรียมสำหรับเขาก็จะไปจัดเตรียมห้องสำหรับที่จะเอาไว้ สอบพูดนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเบรกอะไรเสร็จแล้วเราจะไม่ได้กลับมาห้องเดิมแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไม่ได้กลับมาตรงห้องที่เราสอบฟังพูดอ่านเขียนแล้วนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะพาเราไปอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นห้องรับรองก็คืออยู่รวมกันหมดแล้วก็จะมีครูอีกคนนึง มาคุมอยู่ด้านหน้าสองคนครูสองคนเนี่ยจะอยู่ในห้องสอบพูด ครูสองคนจะอยู่ในห้องสอบพูดแล้วก็จะมีครูอีกคนนึงอยู่ด้านหน้าเพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยนะคะพอพอถึงเวลาสอบพูดเนี่ย เขาก็จะมีห้องรับรองห้องหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนสำหรับรวมทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่ง ห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งเขาก็จะจัดไปทีละสี่คู่ เออห้องนั้นเขาจะเตรียมตัวไปทีละสี่คู่ค่ะแล้วก็โดยจัดโดยที่ ดูแลครูโดยที่ครูด้านหน้า ห้องรับรองเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นคนจัดเข้าไปทีละสี่คู่ครูที่นั่งอยู่ในห้องสอบสองคนนะคะจะมีหนึ่งท่านเดินออกมาเรียกเราไปทีละคู่ค่ะ พอคู่คู่ที่หนึ่งสอบเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะเดินมาตามเราเป็นคู่ที่สองเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ สอบไปเรื่อยๆสอบไปเรื่อยๆเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนเลยนะคะทุกคนเราจะไม่มีโอกาสได้เจอเพื่อนคนที่สอบเสร็จแล้วหรือคนที่รอสอบต่อหลังจากเราเราไม่มีโอกาสได้เจอเขาเลยนะคะในช่วงที่เขาเอาเราไปรอก่อนจะสอบเนี่ยค่ะทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องรับรองนะไปอยู่ในห้องเตรียมตัวรอที่จะสอบในห้องสี่คู่ที่เขาจัดไว้เนี่ยค่ะ ในนั้นก็คือจะ ในห้องนั้นจะไม่อนุญาตให้เอาอะไรเข้าไปได้เลยมือถือก็เอาเข้าไม่ได้น้ำดื่มอะไรก็เอาเข้าไม่ได้ค่ะทุกคนก็คือจะมีแค่ตัวเราเนี่ย เออก็คือจะมีแค่ตัวเปล่าๆเนี่ยค่ะไปนั่งจะมีแค่ตัวคนคืออุปกรณ์อย่างอื่นไม่สามารถเอาเข้าไปได้เลยพอหยิบสัมภาระอะไรเสร็จไอวี่ก็ลงไปนั่งรออยู่ข้างล่าง ลงไปนั่งรอเพื่อนเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยไอวี่ไปกับเพื่อนอีกสามคนต้องรอเพื่อนให้สอบเสร็จซึ่งเพื่อนไอวี่สอบเป็นคู่สุดท้ายค่ะทุกคนไอวี่ก็จะนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละนั่งรออยู่ด้านล่างคือจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะครูจะไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะลงไปนั่งรออยู่ข้างล่างเลยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะหลังจากที่สอบเสร็จคือตื่นเต้น คือความตื่นเต้นเหรอ ความตื่นเต้นเนี่ย ก่อนสอบเราก็ตื่นเต้นแล้ว ในห้องสอบเราก็ตื่นเต้นเข้าไปอีก สอบเสร็จตื่นเต้นยิ่งกว่า แล้วตอนที่ตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็คือวันที่รอผลสอบค่ะทุกคน รอไปประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์เนาะ พอผลสอบออกแล้วเนี่ยทุกคน ทางโรงเรียนเขาก็จะประกาศมาทางอีเมลใช่ไหมคะ พอพวกเราได้รับอีเมลแค่นั้นแหละทุกคน พวกเราคือตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนสอบอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเราอยากรู้ คือใจเนี่ยกระวนกระวายมาก ในวันที่เขาประกาศผลสอบเนี่ย พวกเรากำลังเรียนกฎหมายเบื้องต้นของเยอรมันอยู่นะคะทุกคน ที่เป็นคอร์ส Orientierung ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า ร้อยชั่วโมง พวกเราก็กำลังเรียนอยู่ ก็คือตื่นเต้นมาก แล้วโรงเรียนมันก็จะเลิกประมาณ คือคอร์สน่ะมันเลิกประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตรงที่ไปรับผลน่ะ เขาให้รับได้ตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง แต่ทีนี้คอร์สพวกเราอ่ะถึงเที่ยงครึ่งเราก็ไปรับไม่ทัน ตื่นเต้นยิ่งกว่า คือจะรับได้อีกทีก็คือตอนประมาณบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงเป็นต้นไป คือณตอนวันนั้นอ่ะพวกเราตื่นเต้นมาก คือหลังจากเลิกเรียนเสร็จไม่มีใครพากันกลับบ้านเลยค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนรวมตัวกันแล้วเพื่อที่จะไปรอรับผลสอบเพราะว่าตื่นเต้นมาก ในขณะที่นั่งอยู่ร้านกาแฟนะคะทุกคน ทุกพวกเราเนี่ยดูนาฬิกาแล้วดูนาฬิกาอีกเมื่อไหร่มันจะบ่ายสองครึ่งบ่ายสามสักทีเมื่อไหร่มันจะบ่ายสามสักทีเมื่อไหร่มันจะบ่ายสามสักทีแบบนี้ค่ะจนถึงบ่ายสามพอไปถึงเนี่ยไปถึงที่รับผลสอบใช่ไหมคะแล้วก็มีตื่นเต้นอีกช็อตนึงคือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเอาใบประกาศให้เราใบประกาศผลสอบให้เราอะค่ะพอเรายื่นบัตรประชาชนให้เขาใช่ไหมคะเขาก็จะค้นค้นหาใบประกาศของพวกของคนคนนั้นพอยื่นมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่า A นาย A เขาก็จะบอกว่าคุณ A คุณ A ได้ บี หนึ่ง ยินดีด้วยนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็คนต่อไปเขาคุณ B คุณ B ได้ บี หนึ่ง ยินดีด้วยนะคะคือเมื่อไหร่ผมเราก็ลุ้นว่าเอ้ยของเรามันจะ บี หนึ่ง หรือมันจะ เอ สอง คือลุ้นตลอดมากคือลุ้นมากทุกคนในการสอบในการในการรับผลสอบครั้งนี้ก็คือลุ้นคือเป็นการสอบที่ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนเพราะตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากสอบสองรอบไม่อยากไม่อยากสอบรอบที่สองเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าสอบรอบที่สองเมื่อไหร่ปุ๊บฉันหมดไฟฉันไม่มีไฟฉันไม่อยากสอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลุ้นลุ้นตั้งแต่แบบก็เลยลุ้นให้มันผ่าน บี หนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลในกลุ่มของเพื่อน IVY นะคะในกลุ่มของ IVY เอง สี่ห้า คนเนี่ยอ่า สี่ห้า คนก็คือสอบผ่านได้ บี หนึ่ง กันหมดเราทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะคือถ้าไม่ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันมันก็จะไม่มีวันวันนี้อะไรประมาณนี้พวกเราก็จะพูดกันประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากที่ได้ใบประกาศทุกคนทุกคนได้ บี หนึ่ง กันหมดพวกเราก็กระโดดโลดเต้นกอดคอกันเขาเรียกอะไรอ่ะคล้ายๆกับแบบดีใจมากอ่ะทุกคนคือตื่นเต้นอ่ะคือกระโดดกระโดดกระโดด เออกระโดดถามว่าสอบ บี หนึ่ง ยากไหม ไอวี่มองว่ายาก ยากค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้เราจะได้ข้อสอบตรงไหนเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเตรียมตัว แต่ถ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเตรียมตัวมาแล้วดี ถ้าถ้าเราเตรียมตัวสอบมาดีระดับหนึ่งไอวี่เชื่อว่าก็ต้องผ่านเหมือนเหมือนเหมือนกลุ่มเพื่อนๆของไอวี่กลุ่ม เหมือนกลุ่มของไอวี่เองนะคะ ขอให้พี่ๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่จงประสบความสำเร็จ ดังที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ